สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะน้องเต๋า
สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะเต๋ากับพี่ฟ้านะคะ มากับรถเชิงพาณิชย์นะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
เป็นรถบรรทุกนะคะ ที่สามารถที่จะบรรทุกได้จริง แล้วก็ขนของได้เยอะ
ใช่สำหรับคันนี้เลยค่ะ จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง 2.5 ค่ะ คันนี้เนาะ
ค่ะ
ปี 2015 ค่ะ มากับราคา 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกันพี่ฟ้า
ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนกันค่ะ
ค่ะใครชอบโฉมนี้รีบทักกันมานะแล้วคันนี้นะคะ
ใช่เลย
คันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าความสูงเท่าไหร่
ค่ะใช่ค่ะ
คันนี้ไม่ต้องเปิดข้าง คันนี้เปิดข้างไม่ได้ คันนี้เปิดได้
ค่ะข้างหลังอย่างเดียว
ข้างหลังอย่างเดียว
ใช่แล้ว
นะคะอ่ะมาเดี๋ยวมาข้าง
เดี๋ยวเราไปดู
ยางใหม่เหมือนกัน
ใช
นะคะ
่
ตู้คาร์โก้บ็อกอย่างดี พี่ฟ้า
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมาวัด
สภาพ สวยๆเหมือนกันเลยค่ะสำหรับเนาะ
เดี๋ยวมาวัดอีก
คันนู้นกับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดกันความสูง
มา คันนี้นะคะ ความยาว
2 เมตร 40 ค่ะ
2 เมตร 40 เหมือนบูพาวเวอร์เลยนะคะ
เท่ากันเลย ใช่ค่ะ
2 เมตร 40มา แล้วก็มาวัดความกว้างความกว้าง
เมต ร 80ก็ประมาณเมตร 75 พอๆกัน
ประมาณเมตร คือเมตร 80เนี่ยเราต้องเผื่อเสานะ
เผื่อใช่ค่ะเผื่อหักเสาขอบข้างใน
เพราะว่ามันจะมีเสาอยู่ตรงนี้เผื่อหักเสาขอบข้างในก็จะเหลือประมาณเมตร
ใช่ค่ะ
75 นะนี่คือขนาดมาตรฐานเลยนะคะสำหรับตู้
ใช่ค่ะเมตร 75 เดี๋ยวเรามาดูความสูง
cargo box ข้างในปูพื้นด้วยเหล็กนะคะ
สูง
อันนี้ก็
แข็งแรงทนทาน
แข็งแรงทนทานไม่รั่วไม่ซึม พี่ฟ้าคันนี้2 เมตร
2 เมตรค่ะภายในสำหรับคันนี้ 2 เมตรนะคะ ความสูง
คันนี้สูงกว่าคัน Blue Power นิดนึง
ใช่ค่ะนิดนึง
นะ หรือว่าพอๆกันนั่นแหละอาจจะความหนาของพื้น
เมตร 90กับ 2 เมตรค่ะ
ค่ะ ราคา
ค่ะ
359,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 บาท
ใช่แล้ว
มา ปิดตู้บันไดอย่างแข็งแรงทนทานเลยนะคะพี่ฟ้า
ใช่ค่ะ แข็งแรงมาก
ค่ะคันนี้จะเป็นเปิดท้ายได้อย่างเดียวนะคะฉะนั้นลูกค้าถ้าจะเอาไปวิ่งแบบร่วมขนส่งแล้วเก็บของได้แบบเยอะๆนะคะคันนี้2
ใช่ ค่ะ
เมตร
2 เมตร
นะ
ความสูง
2 เมตร
2 เมตร
นะคะคันนี้ก็ไม่ได้เสริมเพลานะคะไม่ได้เสริมเพลาแต่ว่าเสริมแหนบมานิดนึง3 เส้น
เสริมแหนบมาแล้วค่ะ
นะ เสริมแหนบเรียบร้อย เสริมแหนบมานะคะปกติแหนบอีซูซุมันจะมีแบบ
ค่ะ น้องเต๋า
3 เส้นกับ4 เส้น
อ๋อ
นะคะ
คันนี้
อันนี้6 เส้นก็คือเสริมมาแล้ว
อ๋อคันนี้ 6 เส้น ค่ะ
นะคะพี่ฟ้าเสริม
เดี๋ยวเรามาดูต่อภายในกันนะคะ ว่าภายในด้านในมันเป็นยังไงบ้างนะ
นี่นะคะ เห็นไหมคะ
โอเค
สภาพภายในโอ้โหพี่ฟ้า
ค่ะน้องเต๋า
คือแบบเหมือนกับรถที่ยังไม่ได้ใช้งานอ่ะภายในเดิมๆเลยนะภายในเดิมๆเลยก็คือเบาะนี่ไม่มีริ้วรอยเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นเครื่อง
เบาะหนัง
เป็นเบาะหนังนะคะ
ค่ะ
พวงมาลัยนะคะเหมาะมือเลยพวงมาลัยนี่จะเป็นพวงมาลัยเล็ก
ค่ะ
นะเล็กกว่า Blue Power Blue Power ที่จะทำใหญ่ขึ้นแต่พวงมาลัยของรุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยเล็กเนาะ
ใหญ่กว่านี้เนาะ ใช่ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันค่ะ
นี่ เครื่อง 2,500 เครื่องเขาก็จะบล็อกเต็ม
ใช่ ค่ะน้องเต๋า
แต่เครื่อง 2,500 ก็ประหยัดเหมือนกันเป็นเท่อร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ
ใช
ตัวนี้เครื่อง 2,500 นะคะ
ค่ะ
เครื่องยนต์แปรผัน ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันนะคะกำลังขับเค่ลื่อนก็ดีกว่า
ใช ค่ะ
นะคะ ดีกว่าเครื่องดีเซลทั่วๆไปพี่ฟ้านะคะ
ค่ะ
เพราะเป็นเครื่องเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ เต๋ากับพี่ฟ้านะคะ
ค่ะ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนรวมทั้งทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ด้วย
ใช่แล้ว ค่ะ
นะคะ แล้วเจอกับ ไลฟ์สดวิดีโอของกฤษฎากู๊ดคาร์ช่วงเย็นนะคะเป็นรถตู้
ใช่อีกรอบหนึ่งรถตู้ใช่แล้ว
นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ